สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Ad ในวิดีโอ EP ที่ 29 แล้ว จะ 30 วิดีโอแล้วนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าเดี๋ยว EP นี้จะต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว เราจะมาพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆ Facebook เขาต้องบอกว่าเชิดชูแล้วกัน เชิดชูฟีเจอร์นี้มาตั้งแต่ช่วงปลายปีมาจนถึงปีนี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Advantage Plus ไอตัว Advantage Plus เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่ตัว CBO ใช่ไหมครับ ก็คือมาเปลี่ยนชื่อ CBO ใหม่เป็น Advantage Plus แล้วก็มาเริ่มใช้ในส่วนของกลุ่มเป้าหมาย มาเริ่มใช้ในส่วนของตำแหน่งการจัดวาง ล่าสุดนะครับ Facebook ใช้ฟีเจอร์นี้ในการ Set Ad ครับ โดยจะใช้ฟีเจอร์นี้ในการ Set Ad ในส่วนของ Ad Shopping หรือว่ายอดขายนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันใน EP นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมนูตัวจัดการโฆษณาเนี่ย ถูกย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะ ให้เรามาเข้าผ่านเมนูนี้เลยนะครับนี่เมนูนี้ พอเข้ามาปุ๊บ อันนี้คือหน้าตาด้านในนะครับนี่หน้าตาด้านใน ก็จะมี 6 วัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งสมัยก่อนมี 13 เนาะ ตอนนี้ก็ย่อมาเหลือ 6 นะครับ แล้วก็เอาวัตถุประสงค์ที่เหลือเนี่ยไปย่อยๆอยู่ใน 6 วัตถุประสงค์นี้ ซึ่งไอตัววัตถุประสงค์ที่ใช้ Advantage Plus แบบจ๋าๆเลยนะครับ ก็คือยอดขายครับ เราสามารถที่จะให้ AI เนี่ย set ad ให้เราโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ โดยเลือก Campaign Shopping เลือก Advantage Plus กดดำเนินการต่อครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกเลยว่าจะเป็นยอดขายจากไหนครับ จากเว็บไซต์หรือจะเป็นทั้งเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอป ซึ่งตอนนี้เลือกได้แค่นี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นเว็บไซต์นะครับ เป็นเว็บไซต์เป็นหลักเลย แล้วก็ยังไงถ้าเกิดจะยิงด้วยวัตถุประสงค์เนี้ยมันจะต้องมีพิกเซล ไม่มีพิกเซลก็จะยิงไม่ได้นะครับ โดยเราจะเลือกเป็น conversion การซื้อ ซึ่งเขาจะล็อกไว้ให้เลยนะครับ เป็น conversion การซื้อ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เลือกเป็นประเทศไทย ไม่รวมนะครับ ไม่รวมอันนี้เลือกไม่ได้นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับ อันนี้ล็อกไว้ให้เลย แล้วก็ที่เหลือก็จะใส่เป็นงบประมาณนะครับ สมมุติว่าเราใส่ไปสัก 500 บาทนะครับ เพดานงบประมาณที่ลูกค้ามี อันนี้เราตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เช่นอาจจะอยู่ที่ 30% ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาตั้งไว้ให้ เราตั้งเป้าว่าจะใช้จ่ายไม่เกิน 150 บาทไปกับลูกค้าที่มีอยู่ของคุณนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลือกความถี่ครับ ก็จะมีตั้งแต่คลิกใน 7 วันหรือรับชมใน 1 วันนะครับ เราก็จะเลือกอันนี้น่าจะ work สุด แล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอัตราการเข้าถึงให้นะครับ ว่าวันหนึ่ง ad ของเราเนี่ยจะเข้าถึงอยู่ประมาณสัก 3.9 ถึง 11 11K ก็คือประมาณ 10,000 แต่จะมีค่า conversion ที่น้อยกว่า 10 นะครับ ซึ่งน้อยมากเลยนะ เพราะว่าเหตุการณ์เราน้อยไง เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเซตตัว ad นะครับ เดี๋ยวเราเลือก Fanpage กันก่อน อันนี้คือตัว Fanpage เนาะ ad เนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลย แทบจะครบทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแคตตาล็อกรูปเดียว สไลด์ คอลเลกชันคอลเลกชันก็จะไปยิงในส่วนของพวก Instant Page อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพวกนี้ collection ซึ่งอันนี้จะแสดงผลแค่เฉพาะในมือถือนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มายมากก็เลือกเป็นรูปเดี่ยวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าหน้าตามจะออกมาประมาณไหนเนาะ อันนี้ผมลองเซตดูสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ เราเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน ด้วยความว่าพอมันเป็น Ad One Page Plus เนี่ยทุกอย่างมันจะแนะนำให้หมดเลยนะ เราไม่ต้องไปยุ่งเลยมันใช้ AI จัดการให้หมดนะครับ ทั้งเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพตัวชิ้นงานเนี่ยมันติ๊กให้เรา มันให้เราติ๊กเปิดให้หมดเลย เพื่อที่ว่ามันจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การแสดงผลนะครับ แล้วจะสังเกตว่าแทบจะโชว์ได้ทุกตำแหน่งเลย เรียวอะไรพวกนี้โชว์ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยโชว์ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีข้อความหลักข้อความพาดหัวนะครับ เลือกได้นะครับ อันนี้ข้อความหลัก ข้อความพาดหัวนะครับ แล้วก็คำอธิบายครับ แล้วก็ใส่ไป เสร็จแล้วก็จะเป็นปุ่มครับ จะเป็นปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมอ่ะเราเลือกเป็นปุ่มเลือกซื้อเลยแล้วกัน เพราะไหนๆมันบังคับให้เราต้องเลือกซื้อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ พอคนคลิก ad ปุ๊บ ก็จะเด้งไปที่เว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ย ก็ถ้าเกิดเรามี sale page นะครับ เราก็จะเอา sale page มาใส่ ซึ่งอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เอาลิงก์ sale page มาใส่นะครับ เราสอนไปใน EP ก่อนๆอยู่แล้ว อันนี้ใส่ลิงก์ sale page ปุ๊บ คราวนี้ก็จะมีให้ใส่เบอร์โทรครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ มันก็จะเป็นส่วนขยายให้ลูกค้าสามารถที่จะจิ้มแล้วโทรหาเราเลยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็คลิกแล้วก็เด้งไปที่เว็บไซต์ ที่เหลือก็กดเผยแพร่ครับ นี่ก็จะเป็นอีก ad หนึ่งตัวนะครับ ที่ต้องการยิงแล้วให้ได้ยอดขายบนเว็บไซต์เลย ลูกค้าก็จะคลิกที่ ad ปุ๊บ แล้วก็จะเด้งเข้ามาเพื่อที่จะมาเกิด conversion บนเว็บของเรา มากดสั่งซื้อ มาเปิดบิลตาม sale page ที่เราได้ทำการสร้างไว้ตาม EP ก่อนๆนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าง่ายนะครับ แล้วก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนยิงน้อย แต่เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ Facebook ค่อนข้างเชิดชูมากๆ เพราะถ้าเกิดสังเกตเนี่ย ไม่มีกลุ่มเป้าหมายให้ใส่ Facebook ใช้ AI ในการเรียนรู้ให้อัตโนมัติเลยว่าควรนำส่ง ad ของเราเนี่ยไปยังใครเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองยิง ad แบบแหวกแนวหน่อย ลองให้ AI ลองเซตให้ดู ไม่อยากลองเซตเองแล้วบางทีเซตเองแล้วแม่งมันอาจจะไม่ตรงไม่แม่นนะครับ หลักๆเลยคือทุ่มเทไปที่ sales page ยิงจำนวนผู้เข้าชมมาที่ sales page ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเขาเรียกว่าเอาตัวเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเอามายิงพวกยอดขายได้ เอามายิง conversion ข้อความได้ เอาไปยิง conversion บนเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย สำหรับการมี sales page อ่ะจบนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ไม่ได้ยืดยาวมาก ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะ ช่องทางต่อมาจะเป็น Line @nattawut854 นะครับ ก็มา follow ไว้ได้เวลามีวิดีโอออกใหม่จะ broadcast ให้คนที่ follow เนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ถัดมาจะมีในส่วนของ TIKTOK Channel นะ อันนี้เปิดแล้วอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็เป็นช่องของผมเองนะ ชื่อ Nattawut Puphet มากดติดตามมากด follow กันได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มให้นะครับ ตอนนี้เปิดกลุ่มชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรี เป็นกลุ่มฟรีนะครับ ที่ผมต้องการเปิดขึ้นมาสร้างเป็น community เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาตอบคำถามต่างๆ ได้แต่มีเงื่อนไขอย่างเดียวคือห้ามโพสต์ซื้อแล้วก็ห้ามโพสต์ขายครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อนามสกุลภาษาไทยนะครับ ชื่อ Nattawut Puphet ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้ แต่ถ้าเปิดว่าเพื่อนเต็มก็กด follow แล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อนามสกุลภาษาไทย แล้วก็ต่อท้ายด้วยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดหรือว่ากดติดดาวให้ด้วย เวลามีไลฟ์สดมีคลิปต่างๆ หรือมีความรู้ต่างๆ ผมจะโพสต์ลงที่แฟนเพจนี้เท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมโพสต์จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ